ก่อนนอน นิทานหลอน
ที่หมู่บ้านหนองน้ำแดง มีเรือนไม้เก่าๆ ทรุดโทรมตั้งอยู่กลางไร่อ้อยที่ถูกทิ้งร้างมานาน ชาวบ้านต่างรู้ดีว่า นั่นคือ เรือนยายพร หญิงชราผู้มีเรื่องสมุนไพรและไสยศาสตร์ แต่ก็มีชื่อเสียงเรื่องการทำพิธีแปลกประหลาด และชอบสาปแช่งผู้คน เมื่อหลายสิบปีก่อน เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มหายตัวไปอย่างลึกลับ ชาวบ้านเริ่มสงสัยยายพร เพราะทุกครั้งที่เด็กหาย ยายพรจะดูมีเรี่ยวแรงขึ้นผิดปกติ จนกระทั่งมีเด็กคนหนึ่งหนีรอดมาได้ และเล่าว่า ยายพรพยายามจะทำพิธีบางอย่างกับเขา ด้วยความโกรธแค้นและความหวาดกลัว ชาวบ้านจึงรวมตัวกันบุกเข้าไปในเรือน พวกเขาพบแท่นบูชาเปื้อนเลือด และของแปลกประหลาดมากมาย ยายพรกรีดร้องสาปแช่งด้วยความอาฆาต ชาวบ้านลงมือทำร้ายเธอจนเสียชีวิต ก่อนสิ้นลมหายใจ ยายพรจ้องมองทุกคนด้วยแววตาเต็มไปด้วยความแค้น และพร่ำเสียงแผ่วเบาว่า พวกแกจะต้องชดใช้ นับตั้งแต่นั้นมา เรือนร้างกลางไร่อ้อยก็ไม่เคยเงียบสงบ ทุกคืนเดือนมืด ชาวบ้านจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน และเสียงลากโซ่จากเรือนนั้น ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับการตายของยายพรทยอยเสียชีวิตลงอย่างปริศนา บางครั้งก็มีกลิ่นสาบสางโชยมาตามลม เหมือนวิญญาณของยายพรยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น รอคอยที่จะเอาคืนทุกคนที่เคยทำร้ายเธอ คำสาปของยายพรยังคงหลอกหลอนหมู่บ้านหนองน้ำแดงไปชั่วลูกชั่วหลาน ตราบเท่าที่เรือนหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ เงียบๆท่ามกลางไร่อ้อย